อึ๊บ อึ๊บ
มันเลื่อน
มามาช่วยจับนะคะ มาช่วยจับเก้าอี้นะคะ อายุปีนเลยลูกเก่งมากค่ะ ค่อยๆลูก
ระวังจับมันนั่นมันล้ม
อึ๊บขึ้นไปลูก โหนขึ้นไปเลย เออ เล่นถุงเลยว่ะ เล่นพลาสติกอ่ายกขาขึ้นลูก ยกขายกขายกขาอยู่อึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ ไม่ไหวเหรอเอาใหม่สิ
สูงไป
แต่ปกติก็เคยยืนนะ
มันยืนได้แต่ว่ามัน
วันนี้จะเจอพลาสติก เลยช้าหน่อย โอ้โอ้ เอได้แล้ว ยืนได้แล้วเออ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 ระวังนะคะระวังนะคะ ปุ้ง ปุ้ง กังนัมสไตล์ กังนัมสไตล์จ้ะอายุเต้นกังนัมสไตล์ไหม